เหมือนจะเน่าเลย มันปูกลุ่มนี้สวยมาก เห็ดผึ้งหวานอีกแล้วทุกคน นี่ ใหญ่แบบ ใหญ่แบบ ใหญ่จริงๆ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้มาเจอกับมัดนะคะ มัดมาเก็บเห็ดกับลุงอีกแล้ว เดินเข้ามานะทุกคน นู่นรถจอดอยู่ตรงนู้น รถจอดอยู่ตรงนู้นเห็นไหมนะคะ แล้วก็นี่เดินมาก็มาเจอเห็ด <laughs> เดินมาก็มาเจอเห็ดเลยนะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเห็ดตรงนี้เป็นยังไงบ้าง อยู่ไม่ไกลบ้านเท่าไหร่นะ อยู่ใกล้ๆบ้านนี่เอง เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเห็ดเป็นยังไง เห็ดจะเป็นอย่างไร ว้าว ดอกสวยมาก ว้าว สวยมากเลย นี่คือเห็ดกลุ่มแรกที่เราเจอ แต่ว่าน้องยุงก็คือเยอะเป็นปกติ นี่ค่ะทุกคน สวยมากเลย เห็ดมันปูกลุ่มนี้สวยมาก โอ้โห สวยจริงๆ เดี๋ยวเราใส่ตะกร้าไว้ก่อนนะ อันนี้คือเห็ดหนามนะคะ เห็ดหนาม เห็ดหนามสีแดง เขาเรียกว่าอะไรนะ เบรก ไหน แต่เบรกกลิงมาเฮแต่แดนเริด อันนี้คือเห็ดหนามนะคะทุกคน เห็ดหนาม เห็ดหนังไก่ หรือบางคนเรียกเห็ดหนังไก่เนาะ Men gud Klingen, tack så mycket. คือแบบว่ามัดเดินผ่านมาแล้วมัดก็ไม่เห็น มากับลุงแล้วมันสนุกแบบนี้นี่เอง ดูดอกใหญ่มาก โอ้โห แบบดอกใหญ่จนแบบ ดอกใหญ่มากทุกคน ใหญ่แบบ ใหญ่แบบ ใหญ่จริงๆ ใหญ่แบบสุดๆ นี่ค่ะ ดอกใหญ่มากเลย ว้าว อากาศก็จะมืดๆหน่อยนะ วันนี้ครึ้มๆหน่อย เราออกมาสายกันแล้วนะคะ ประมาณ 5 โมงเย็นแล้วตอนนี้ ทุกคน เมื่อกี้นี่ก็เก็บอยู่ตรงนี้นะคะ เมื่อกี้เก็บอยู่ตรงนี้เลยเนี่ย ตรงเนี้ย นี่ลุงบอกว่าตรงนี้อีกเธอว่ะ เราก็ไม่ได้มองมาไง นี่ไง ไม่รู้ว่าโดนเหยียบไปหรือยัง อันนี้น่าจะโดนเหยียบไปแล้วนะคะ <laughs> นี่อีกค่ะทุกคน นี่อีกนะ อันนี้นี่ไม่น่าใช้ได้ละ นี่ค่ะ มีตรงนี้อีก ดอกเขาก็จะแบบใหญ่นิดนึงนะ ใหญ่แล้วก็อะไรนะ โอ้ ดูค่ะ ดูดิ คนเขาอยู่ใต้หญ้า เขากำลังเกิด เขากำลังเกิดแต่เขาขึ้นมาไม่ได้เนาะ อยู่ใต้หญ้ามอสอะ เนี่ย เห็นไหม ประมาณนี้เลยทุกคน ยังไม่หมดนะคะ นี่อีก นี่ค่ะ เดินอ้อมมาตรงนี้อีกนิดนึง นี่เลย เจอตรงนี้อีกนิดนึงค่ะทุกคน หนึ่งดอก นี่ค่ะ เจออีกนิดนึงค่ะทุกคน ดอกใหญ่บึ้มแล้วเนี่ย ดอกใหญ่เกินไปหรือเปล่านะคะ นี่อีก กำลังเกิดเต็มเลยทุกคน นี่คือเห็ดผึ้งหวานที่ <laughs> ชราแล้วนะคะ มาเจอตรงนี้อีกค่ะ เดินมาเรื่อยๆก็มาเจอ เดินมาเรื่อยๆก็มาเจอนะคะทุกคนนี่ ดอกเขากำลังกิน นี่ค่ะ ตรงนี้ก็มีนะ เขากำลังเกิด อ๋อฮะ โอเค นี่ไงลุง ตรงนี้ก็มี เจอเห็ด <laughs> ลุงบอกเจอเห็ดนะ มัดก็เจอค่ะลุง ตรงนี้เดี๋ยวเราเก็บไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ ตรงนี้เหมือนไม่โดนน้ำนะ เหมือนจะเริ่มแห้งค่ะ เหมือนประมาณว่าเหมือนสัตว์เขากำลังมาเดิน หรือว่าหมูป่ามาแบบมาดัน อาจจะเป็นหมูป่า อาจจะเป็นหมูป่าเดินมาดัน โดนยุงรุมนะจ๊ะ ดอกเขายังไม่ค่อยใหญ่มากค่ะทุกคน เอาไว้ก่อนเนาะ ดอกที่เขาไม่ ที่ว่าเอาเก็บไว้แล้ว
Mycket här också.
ลุงบอกว่าเยอะเลยตรงโน้นอะเยอะแค่ไหนไม่รู้ เดี๋ยวไปดูนะคะ Ring jag vill ha med den. ตรงนี้ด้วยค่ะ เมื่อกี้ก็ได้ทาไอ้นี่ไปแล้วนิดนึง นี่ โอ้ เยอะมากเลยทุกคน เยอะมากเลย เยอะมากเลย เก็บดอกที่เก็บได้นะคะ ดอกเล็กๆก็เก็บไปก่อนเนาะ Jag har sett att du plockar en svamp.
Mm.
Jag måste.
ดอกใหญ่ ดอกใหญ่นะเนี่ย โอ้ยมันเน่าแล้วนี่ลุง มันนี่ มันอะไรนะ มันขึ้นราแล้ว โอ้ยหักเลยอันเนี้ย ดอกนี้เสียหายไปแล้วเนาะ เอาดอกนี้ ทุกคนเจอตรงนี้อีก ลุงบอกว่าให้เดินไปตรงนู้นกันดีกว่า หันมาเจอตรงนี้อีกค่ะ นี่ พอได้เก็บนะ หมูป่ามาเคลียร์หมดแล้วเนี่ย อันนี้เน่าแล้วเนาะ Så.
Jag plockar mycket kläng.
Titta vad någon har plockat tidigare.
Ja.
มีคนมาเก็บบ้างแล้วนะตรงนี้ นี่ค่ะ เราก็เก็บส่วนที่เหลือ ก็ยังเก็บได้อยู่นะเนี่ย ยังไม่ถึงกับเสียหายนะ ได้อยู่ได้อยู่ อันนี้นี่เป็นยังไงบ้าง ได้อยู่จ้า เหมือนเขารู้นะว่ามีเห็ดตรงนี้ หลายคนเขาอาจจะรู้อะค่ะ แต่เขาก็อาจจะมาเก็บในช่วงที่เขากำลังโตอะ ก็ยังแบบเหมือนทิ้งดอกเล็กๆไว้ให้เราเก็บบ้างอะ แล้วเขาก็เริ่มโตแล้วนะ ตรงนี้นี่คือลุงบอกว่ามันเล็กเล็กเกินไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย <laughs> มันบอกมันเล็กเกินไปลุง หันมาเจอตรงนี้ พอได้อยู่สองสามดอกนะ โอเค jag kommer ลุงบอกว่าฉันเจออีกแล้วเนี่ย ตรงเนี้ยวะ นี่ค่ะทุกคนยังพอได้อยู่นะเนี่ย นี่ ลุงสนุกหาเห็ดแล้วเนี่ย นี่ โอ้ย หักแล้วอ่ะ นี่ไง ขาสวยมาก ทุกคนมาเจอเห็ดผึ้งหนึ่งดอก
Här har du
เห็ดผึ้ง ว้าว เต็มเลย แต่ว่า โอ้ย แต่ว่าดอกมันยังเล็กอยู่อะเนาะ เนี่ยได้ดอกเดียว โอ้ เสียดายจังเลยอ่ะลุง โอ้ย
Och här då?
เขายังดอกเล็กอยู่อะลุง เสียดายมาก ดูดิ เต็มเลย กำลังขึ้นนะเนี่ย ลุงบอกว่าตรงนู้นอีก เอา Jag hittar kan Johan ทุกคนมาเจอเห็ดผึ้งหวาน โอ้โห เดินมาตั้งนาน เห็ดผึ้งหวาน ทุกคนดูค่ะ โอ้โห ขอถ่ายรูปก่อนนะ เนี่ย เอ้ย เหมือนจะเน่าเลย น่าจะเน่านะ เดี๋ยวมาจะต้องตัดดูก่อน ก่อนที่จะแบกกลับบ้านนะ <laughs> เห็ดผึ้งหวานลุง Det kan Johan ท่านแดน
Men det
นี่ไงอีกหนึ่งดอก น้องน่าจะแบบว่า เสียหายไปแล้วมั้งเนี่ย ฮะ น่าจะเสียหายไปแล้วดอกนี้ สองดอกคู่ เอาเดินย้อนกลับมาที่เดิม ลุงบอกว่าลุงเจออีกดอกหนึ่งผึ้งหวานนะ เห็ดผึ้งหวานดอกใหญ่แล้วน่าจะไม่รอดแล้วนะ เมื่อกี้มัดตัดขาดูก็มีหนอนนะทุกคน แต่ก็ <laughs> กินได้ <laughs> นี่อีกดอกหนึ่งจ้า วันนี้ได้เห็ดผึ้งหวานสามดอกทุกคน สามดอก สามดอก แต่ว่านะขาไม่น่ารอดนะคะ ทุกคนดอกนี้ขาสวย ขากลับสวยเลยนะคะ สวยแบบไม่มีหนอนเลย ดีใจมากเลย แต่ว่าอีกเจ้าสองดอกเนี้ย ขาเขามีหนอนนิดหน่อย แต่ว่ามันก็คิดว่าไม่เป็นไร กินได้ <laughs> กินได้ <laughs> อันนี้ใส่ถุง แต่อันนี้เห็ดอันนี้ยังไม่ได้ตัดขา ให้ลุงไปเอารถมาตรงนี้นะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันแล้ว ก็ได้แค่นี้ค่ะ วันนี้ออกมาตอน 5 โมงเย็นเนาะประมาณชั่วโมงหนึ่งเราเดินนะคะ ก็ได้ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวมัดจะเดินไปดูตรงนี้นิดนึงนะคะ ให้ลุงไปเอารถแล้วก็จะดูว่ามันมีเห็ดอะไรบ้างตรงนี้นะ ป่าค่อนข้างรกนะคะ แต่ติดถนนนะ ป่าค่อนข้างรกแต่ว่าเขาติดถนนไงก็ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ดูตรงนี้หน่อยเผื่อมีเห็ดเผื่อมีเห็ดผึ้งหวานนะ ปุ๊บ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 เอ้าเดินมาเจอเห็ดเหลืองอีกนิดนึงค่ะทุกคน นี่ค่ะ เห็ดเหลืองอุ้ยหลายดอกเลยทุกคน แต่เขาขึ้นกระจายนะ อันนี้ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่งแล้วตรงนู้นอีก 3-4 ดอกทุกคน เริ่มแห้งนะตรงนี้เหมือนเขาไม่ค่อยได้โดนน้ำนะ โอ้ยตกใจทุกคนมัดเจอเห็ดผึ้งหวานอีกหนึ่งดอก ว้าวสวยมาก เห็ดผึ้งหวานอีกแล้วทุกคน นี่ดูน้องกำลังเกิดเลย สวยมากเลย ดีใจอ่ะ ดีใจสุดๆเลย นี่ น่าจะมีอีกนะทุกคนเขากำลังเกิดแหละ เดี๋ยวขอดูก่อนเนาะ ขอดูก่อน ขอกวาดสายตาไปทั่วๆก่อน เจอเห็ดเหลืองดอกใหญ่ดอกหนึ่งค่ะสวยมากเลย ก็ถ้าเกิดว่ามันเป็นกลางวันน่ะเนาะน่าจะได้เดินนานกว่านี้ค่ะ นี่มันเย็นแล้วเนาะ ลุงไปรอที่รถแล้ว ลุงไปเอารถมาแล้วค่ะ ไปเอารถมารอ <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเก็บดอกนี้ก่อนลุง สวยมากเลยดอกเนี้ย แบบดอกแบบใหญ่มาก ดอกนี้ก็เน่าไปแล้ว นี่ดอกนึง เขาขึ้นเรียงกันแบบสวยงามมากเลยทุกคน เนี่ย เขาขึ้นเรียงกันแบบสวยงาม ทุกคนค่ะนี่คือเห็ดที่มัดเก็บมากับลุงวันนี้นะคะ ดอกสวยมากเลยนะคะ ก็เดี๋ยวมัดคิดว่ามัดจะตากนะ ก็เดี๋ยวถามเพื่อนถ้าเกิดเพื่อนไม่มีใครเอาก็คงจะต้องตากแล้วก็เอากลับไทยนะคะ สวยมากเห็ดวันนี้นี่สวยจริงๆเลย แล้วก็นี่คือเห็ดผึ้งหวานที่มัดได้มานะ นี่เดี๋ยวมัดจะทำอะไรรู้ไหม จะทอดนะคะ จะทอดเดี๋ยวผ่าให้ดูดีกว่า อันนี้ดอกสุดท้ายที่มัดเก็บ สวยมากเลยอ่ะไม่มีหนอนนะ แต่ผ่าแล้วก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะคะ นี่มีอยู่4ดอก เดี๋ยวจะผ่าแล้วก็จะทอดนะคะ จะทอด อันนี้ เห็ดที่มัดเก็บมาเมื่อครั้งก่อนนะคะ ครั้งที่แล้วมัดก็ เอามาตากนะคะ เพราะว่าจะเอากลับไทยเนาะ ก็คือก็ฉีกฉีกเขา ฉีกฉีกเขาแบบนี้เนาะ แล้วก็ตากนะคะ ก็คือแดดก็ไม่ค่อยมีหรอกนะคะ ก็คิดว่าน่าจะได้แห้งอยู่นะ <laughs> น่าจะแห้งอยู่นะ เพราะว่าเครื่องตากเห็ดมัดได้เอาไปให้ second hand ไปแล้วนะคะ บริจาคไปแล้ว <laughs> ตั้งแต่ย้ายอพาร์ตเมนต์เนาะ ก็เอาบริจาคไปแล้วนะคะ แล้วก็ เวลาจะตากจริงๆของตัวเองเนี่ย <laughs> ก็ต้องมาตากแบบนี้นะคะไม่เป็นไรนะคะ นี่คือเห็ดครั้งก่อน ที่เก็บมาครั้งที่แล้วนะคะ ก็จะตากเดี๋ยวจะตากเอากลับไทยนะคะ ก็เดี๋ยวจะเลือกดูว่าอันไหนที่เขาแบบ ชื้นแล้วขึ้นราก็ต้องเอาออกกันนะคะ แต่ส่วนใหญ่เนี่ย เขาได้ถูกแดดบ้างนะคะ ก็ไม่ขึ้นราเท่าที่ดูนะคะ ทุกคนมัดผ่าเห็ดผึ้งหวานเรียบร้อยแล้ว ดูสิดอกนี้ไม่มีหนอนเลย ไม่มีหนอนเลยนะคะ ดอกนี้ไม่มีหนอนเลย ดอกใหญ่นะคะ ขาก็ไม่มีหนอนนะคะ แต่เหมือนเขาจะแก่แล้วนะคะ ขาเขาไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นะ แต่ส่วนดอกด้านบนนี้มีหนอนนิดหน่อยนะ เดี๋ยวจะต้องดูอีกทีหนึ่ง ส่วนดอกสุดท้ายที่มัดเก็บเนี่ยมีหนอนนะจ๊ะ แต่ว่าไม่ใช่ปัญหาแล้วก็อุปสรรค นะคะ <laughs> ไม่ใช่ปัญหาหรืออุปสรรคเดี๋ยวมัดจะ เอาทอดได้นะทอดแบบนี้แหละนะคะ อันนี้ก็สวยอยู่นะ มีหนอนนิดหน่อยนะคะ คลิปนี้มัดขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ คลิปนี้ด้วยเห็ดสวยๆ โอ้โห เห็ดอันนี้สวยมากเลยอ่ะ สวยจริงๆ